สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมโดรายากิ ทำง่ายๆ ทำออกมาแล้วแป้งนุ่มฟู อร่อยลงตัวหวานพอดี ใช้วัตถุดิบไม่เยอะ เริ่มไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกให้เราเตรียมภาชนะ หลังจากนั้นตอกไข่ลงไป ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองค่ะ ตอกลงไปรวมกันแบบนี้เลย พอตอกลงไปรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำน้ำผึ้งมาเทลงไปรวมกันค่ะ ส่วนความหวานถ้าใครชอบหวานมากก็สามารถเติมน้ำผึ้งได้ตามความชอบเลยนะ ต่อมาตามด้วยน้ำตาลทรายขาว นมสดรสจืด และสุดท้ายกลิ่นวานิลาเพื่อเพิ่มความหอมมากขึ้นค่ะ นำตะกร้อมือมาคนให้ส่วนผสมเข้ากันดี คนแบบนี้ไปจนกว่าจะเข้ากันดีเลยนะ คนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว นำที่ร่อนมา แล้วเทแป้งสาลีลงไป ตามด้วยผงฟู หรือใครจะใช้แป้งเค้กแทนก็ได้นะ ร่อนไปจนกว่าแป้งและผงฟูจะลงไปหมดเลยค่ะ ร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำตะกร้อมือมาคนอีกครั้งให้ส่วนผสมเข้ากันดีไม่เหลือเม็ดแป้งเลยค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำน้ำเปล่ามาเทลง แล้วนำตะกร้อมือมาคนผสมให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอคนมาจนส่วนผสมเข้ากันดีไม่เหลือเม็ดแป้งแล้ว ให้นำแป้งไปพักไว้ จะใช้แรปแรปไว้หรือใช้ถุงพลาสติกคลุมไว้ก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกเลย เวลาในการพักพักไว้ สิบ นาทีแล้วค่อยมาเปิดดูค่ะ พักครบสิบนาทีแล้วนำแรปที่เราแรปไว้ออก แล้วพักในส่วนนี้เอาไว้ก่อน ต่อมามาเริ่มตั้งกระทะ ส่วนไฟเราใช้เป็นไฟอ่อนอย่าใช้ไฟแรง เพราะจะทำให้แผ่นโดรายากิไหม้ นำแป้งที่เราพักไว้มาหยอดลงกระทะแบบนี้เลย ถ้าใครชอบแผ่นใหญ่ก็สามารถตักได้ตามความชอบเลยนะ พอเราหยอดขนมลงไปเสร็จแล้ว นำฝาหม้อที่เรามีมาปิดฝาพักไว้ สามนาทีแล้วค่อยมาพลิกกลับด้านค่ะ หรือให้สังเกตเอานะเตาใครเตามัน ทอดแป้งมาจนสุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำไม้พายมาพลิกด้าน ให้พักไว้สองนาที หลังจากนั้นยกออกจากเตาได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปจนกว่าแป้งจะหมดเลยค่ะ พอเราทำแป้งจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาใส่ไส้ ถ้าใครชอบไส้ช็อกโกแลตก็สามารถนำมาใส่ได้ตามความชอบเลยนะ บีบไส้ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วนำแป้งอีกส่วนมาทับ ทำแบบนี้ไปจนกว่าจะครบทุกอันเลยนะ ทำออกมาแล้วหน้าตาของขนมโดรายากิก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ คลิปเราก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ